บรรยากาศพี่น้องเอ้ย จะเป็นปลายฝนต้นหนาวหรือบ่ก็ไม่อาจทราบได้ <coughs> เป็นลมเอื่อยๆ เนาะพี่น้อง อากาศดีนะ พอได้อยู่ได้กินเนาะ ต้นเดียวกับ โอ้ย ความเผ็ดจี๊ดจ๊าดแน่นอน เบิ่งกับภาพบรรยากาศพี่น้อง คนบ้านๆ บ้านนอกก็จั่งซี้แหล้ว เพิ่นว่า แต่เราก็มีความสุขที่เราได้อยู่แบบธรรมชาติเนาะพี่น้องเนาะ ธรรมชาติหรือธรรมศาสตร์นั่นเอง ย่างเบิ่งไปเนาะพี่น้อง บรรยากาศ เสียงนก มักดอกหญ้านี่พี่น้อง งามๆ เด้ ดอกน้อยๆ นะ แต่ว่าเฮาบ่ได้มองข้ามเขา เฮาปลูก บ่ได้ปลูก เว้าผิด เอาไว้ชื่นชมธรรมชาติพี่น้อง บ้านนอกคอกนาก็จั่งซี้แหละเนาะ พี่น้อง งามเด้ ย่างมาฮอดอันบักสีดาพี่น้อง แต่ว่าอยู่สูงพอได้กินอยู่พี่น้อง พู้น เฮ็ดจั่งใดสิเอาถึงน้อ ว่าซั่น พู้นอยู่สูงๆ มีอยู่พี่น้อง พู้นน่ะ หลายหน่วยอยู่พู้นน่ะ พู้นน่ะ โอ้ย ในแหงนคอตั้ง <laughs> เชอรี่พี่น้อง บ่ได้สุก อันนั้นต้นหมากขะเหมา หมากเหมาใหญ่พี่น้อง แต่ว่าความว่าสูงสูงอยู่ พู้นน่ะ หน่อไม้ ปลูกปีที่แล้วพี่น้อง บรรยากาศบ้านนอกเฮาจั่งซี้พี่น้อง อยู่นำฮั้วนำสวน ปลูกไว้ก็พอได้อยู่ได้กินเนาะ ว่าสิลงมาเบิ่งเห็ดปวกหรือเห็ดโคน บ่ทันออกดอกพี่น้อง ปกติเก็บอยู่โซนนี้แหละ แต่ปีนี้บ่ออกพี่น้อง บ่ขึ้น บ้านนอกก็จั่งซี้แหละบรรยากาศ อยู่แบบธรรมชาติเนาะพี่น้อง กับรั้วกับสวน ที่เราปลูกฝังไว้แต่รกไว้ตัดหญ้าตัดมันได้แล้วอยู่พี่น้องเอ้ย โอ้ยพี่น้อง กล้วยข้อยออกปลีแล้วพู้นอยู่ในป่าพู้นปลูกไว้เด้พี่น้องบ่แม่นกล้วยป่าเด้อกล้วยเจ้าของปลูกแล้วพู้นสิได้มาถางอยู่เดะนี่ว่างๆออกปลีแล้วพี่น้องพู้นน่ะโอ้ยรกก็รกเนาะว่าซั้นแต่ต้นนี้มันออกพี่น้องรกแรง <laughs> บ่มีเวลาไปถางเขาพี่น้องก็บ่มีหยังมากมายเนาะพี่น้องนี่แหละแบบว่าบ้านนอกเราเนาะอยู่แบบสบายๆถ้าเราอยู่ได้เนาะพี่น้องแบบพอเพียงและเพียงพอเนาะขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมค่ะ